ค่ะสวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้ก็มาเจอกับนกอีกแล้วนะคะจะเป็นคลิป random นะเป็นสำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะก็สามารถรับชมได้นะคะทุกธาตุ ทุกคนทุกราศีเลยนะคะก็ ขอให้ได้รับพลังงานที่ดีกลับไปนะคะเรามา เช็คดวงไปพร้อมๆกันนะคะสำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ ก่อนอื่นเลยนะคะขอเช็คพลังงานของเพื่อนๆก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ กดกระดิ่งให้กับช่องของเรานะคะ ทุกคอมเมนต์นะคะที่อยู่ เป็นกำลังใจให้กันเรื่อยมาค่ะ ขอเช็คพลังงานค่ะ พลังงานความรู้สึกของเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาชมคลิปนี้เนาะ คุณรู้สึกยังไง รู้สึกยังไงบ้างในตอนนี้ คุณเหมือนมีความหวังว่า ความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีอะ นกไม่รู้นะในตอนนี้มันอาจจะนิ่งนะคะเนาะ เนี่ยค่ะไพ่ใบนี้เหมือนมันนิ่งแล้วก็เหมือนมันแบบว่า มันมีอะไรอยู่ในหัวเต็มไปหมดเลยแล้วความสัมพันธ์มันก็อาจจะยังไม่ได้คืบหน้าไปไหนนะคะแต่คุณมีความหวังเหลือเกินนะคะว่าความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะคุณยังเชื่อนะคะว่า ความพยายามของคุณความอดทนของคุณนะคะจะทำให้ความสัมพันธ์นี้นะคะ ดีขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่นะคะ คือคนที่คุณรอคอยมาตลอดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะเนาะ ขออีกใบนะ พลังงานของคุณนะคะคุณและเขาอาจจะมีความ แตกต่างกันนะคะ แต่เป็นความต่างที่ ก็เข้าอกเข้าใจกันนะคะ เข้าอกเข้าใจกันก็เข้ากันได้ดีอะนะที่เห็นก็คือมีความรู้สึกที่เคมีตรงกันอะไรประมาณนี้นะแต่มีความต่างนะคะคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนที่มีความสามารถแล้วก็มีความพยายามมากๆนะคะนะ นกว่าความสัมพันธ์นี้คุณอาจจะเอาอยู่ได้ด้วยนะคะเอาอยู่ในที่นี้คือ มันไม่ได้เกินความสามารถของคุณนะคะนะ คุณสามารถที่จะควบคุมความสัมพันธ์นี้ได้นะคะ หรือคุณทำให้คนคนนี้แบบยอมคุณได้นะคะ ลดลาวาศอกกับคุณนะคะถ้าเขาเป็นคนดื้อเนี่ยเขาอาจจะแบบ สยบให้คุณได้ยอมให้คุณได้อะไรอย่างเงี้ยคุณมีไม้แข็งไม้อ่อนนะคะคุณเป็นคนที่เก่งนะเพื่อนๆ ขอดูนะคะว่า เขาล่ะคะขอดูพลังงานฝั่งเขากันหน่อย The Chariot นะคะต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลก็ได้นะ ธาตุลมเมถุนตุลกุม ชาวราศีสิงห์ เมษสิงห์ธนู เขาอาจจะเป็นคนที่อยู่ห่างไกลจากคุณได้นะคะคนคนนี้ พลังงานของเขาเนี่ย ตัวเขานะคะตัวเขาอาจจะแสดงออกนะคะ แสดงออกถึง ความเข้มแข็งนะแต่จริงๆตัวเขาเป็นคนที่อ่อนโยนนะคะคนคนนี้เป็นคนที่อบอุ่นนะเป็นคนที่ใจดีแต่เขาอาจจะไม่ค่อยแสดงออกแค่นั้นเองนะคะอาจจะด้วยหน้าที่การงานของเขาด้วยบุคลิกตัวตนของเขานะคะ สิ่งแวดล้อมนะคะที่ทำให้เขาต้องแสดงออกแบบนั้นนะตัวเขาเองเนี่ย เป็น8ถ้วยนะคะ8ถ้วยเนี่ยเขาอาจจะแบบในช่วงนี้เขาอาจจะแบบโลกส่วนตัวสูงได้ด้วยนะคะนะอยู่กับตัวเองนะคะ ถามว่าเดี๋ยวขอดูนะว่า เขารู้สึกยังไงกับคุณดีกว่านะ อันนี้คือเป็นไพ่พลังงานตัวตนของเขานะคะเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ดูมี power นะคะเป็นคนเก่งเป็นคนที่แบบ มีวาทศิลป์ในการพูดนะคะมีภาวะความเป็นผู้นำสูงนะ เป็นคนที่มีคนให้ความยอมการยอมรับเขาอะค่ะนะ ขอดูนะคะว่า เขาอาจจะอยู่ห่างไกลจากคุณได้ด้วยนะคะเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ โอ้ออกมา3ใบนะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ มีเรื่องให้เสียใจเสียความรู้สึกกันอยู่หรือเปล่าณตอนนี้นะ นั่นแหละอย่างที่บอกว่าเหมือนมีการนิ่งๆกันไปด้วยนะคะ นิ่งกันไปแล้วเหมือนกับ ก็ยังคิดถึงกันอยู่นะคะคุณอาจจะอยู่ใน ลักษณะของการแบบเงียบกันไปไม่ได้คุยกันอะไรอย่างเงี้ย นะ เขารู้สึกยังไงกับคุณนะตอนนี้ถ้าคุณแบบไม่ได้คุยกันเงียบกันไปนิ่งกันไปนะคะรู้สึกว่าเขาอาจจะแสดงออกเหมือนกับว่าเขาอะไม่ได้รู้สึกอะไรนะคะแต่จริงๆอะ เขาก็กลัวคุณตัดเขาออกจากความสัมพันธ์เหมือนกันนะเขาเสียใจนะคะแล้วก็รู้สึกผิดนะกับสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรกันก็ตามนะคะเขายังอยากที่จะประคับประคองนะคะความสัมพันธ์นี้นะยังอยากได้โอกาสจากคุณนะคะเขายังรู้สึกแบบ เอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลยนะตอนนี้นะ น่าจะมีประเด็นกันไปแหละนกรู้สึกว่าอย่างนั้นแต่ตัวคุณเองก็ยังพร้อมนะคะที่จะให้โอกาสเขา นะ เขากลัวนะเขาก็กลัวว่าคุณจะ ตัดเขาเหมือนกันนะกลัวคุณเอาจริงเหมือนกันนะ ขอดูค่ะความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงบ้างคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของคุณและเขาจะเป็นยังไงบ้าง นกรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มีโอกาสนะ มีโอกาสที่จะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ ชัดเจนได้นะคะหนึ่งเหรียญคือความสัมพันธ์ที่จริงจังนะคะความสัมพันธ์ที่แบบ ได้พัฒนากันมาในรูปแบบของการเป็นคู่รักนะคะนะขึ้นไพ่คู่รักขึ้นมาด้วยนะคะ The Lover 1เหรียญ King ถือเหรียญเห็นไหมคะคือความสัมพันธ์นี้คือมีโอกาสแล้วล่ะนะที่มันจะเป็นการที่ เปลี่ยนนะคะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีนะ มั่นคงขึ้นนะคะ ทิศทางความสัมพันธ์นกมองว่าถ้าคนคนนี้ นะเคยห่างหายจากคุณไปนะคะเขาก็อาจจะมีการแบบ take action อะไรบางอย่างนะคะเพื่อที่จะให้คุณและเขาเนี่ยนะ ได้กลับมาสานความสัมพันธ์กันต่อนะคะแล้วก็ ในรูปแบบที่มันดูจริงจังแล้วก็ชัดเจนมากขึ้นเพราะว่า เขารู้แล้วนะคะว่าคุณคือคนที่ใช่ที่สุดสำหรับเขาอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะแต่ถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้วอะความสัมพันธ์มันนิ่งๆเนาะ มันไม่ขยับไปไหนเลยนะคะนกรู้สึกว่า เหมือนเขาก็รู้นะคะว่าคุณต้องการอะไร เขาอาจจะรู้สึกว่าคุณ อยากจะได้ความชัดเจนหรือว่าเขาควรที่จะให้ความชัดเจนกับคุณก็ได้นะคะนะ นกมองว่าคนคนนี้ ไม่ว่ายังไงก็ตามมันเหมือนกับมันถึงช่วงเวลาแล้วนะคะเวลาที่เหมาะสมแล้วเวลาที่เขาอยากจะ พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะเขาอาจจะเลือกหรือว่าตัดสินใจแล้วแหละว่า คุณนี่แหละนะคะคือคนที่เขาอยากจะชัดเจนนะคะอยากจะจริงจังนะคะนะก็มีทิศทางว่าเขาจะขอคุณพัฒนาความสัมพันธ์นะคะแล้วก็มีการวางแผนอนาคตร่วมกันด้วยนะคะขึ้น3เหรียญก็คือการพูดคุยว่าอนาคตจะยังไงต่อนะคะกับความสัมพันธ์นี้นะ ก็เป็นอะไรที่นกว่าเป็นแนวโน้มที่ดีนะคะ Queen of Cups เนาะ หกไม้ตัวคุณเองนะคะสามารถที่จะชนะใจเขาได้นะ นกว่าความสัมพันธ์นี้เห็นไหมคะเนี่ย สิ่งที่คุณทำมานะถ้าคุณอดทนหรือพยายามอะไรกับความสัมพันธ์นี้นกรู้สึกว่า คุณจะได้รับชัยชนะคุณจะได้รับรางวัลนะคะคุณคือผู้แบบ ชนะใจเขาได้หรือได้รับชัยนะคะ ในสิ่งที่คุณทำอะไรประมาณนี้นะคะ ความสัมพันธ์นะคะจะชัดเจนมากขึ้น จะจริงจังมากขึ้นแน่นอนนะคะ ไม่ว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงนกมองว่ามันมีแต่ความรู้สึกที่แบบ มันมากขึ้นนะคะมันเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมอย่างแน่นอนบางคนแบบความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ อาจชัดเจนมากขึ้นเป็นแฟนกันบางคนเป็นแฟนอยู่แล้วนะคะหรือว่าคบกันอยู่แล้วแต่แบบ คือมันจะได้พัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งนะคะแต่เนี่ยมันเป็นหัวข้อของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนกรู้สึกว่า มันจะชัดเจนขึ้นนั่นแหละนะคะก็คือแบบเรามาจริงจังกันในความสัมพันธ์นี้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลักษณะนี้เลยอะ เก้าดาบคืออะไรเอ่ย6ดาบ นะคะถ้าคุณมีปัญหากันไปเหมือนรอเวลานะคะรอเวลาที่จะติดต่อสื่อสารนะคะปรับความเข้าใจกันอยู่นะยังได้ไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะถ้าความสัมพันธ์นี้มีการเงียบนิ่งหายกันไปหรือว่าตัวเขานะคะมีตัวเลือก หรือว่าเขาไม่ชัดเจนกับเราเนี่ยเหมือนกับมันถึงเวลาแล้วที่เขาจะได้รู้ใจตัวเองว่า ในช่วงที่ไม่มีคุณนะคะ เขาโหยหาคุณแค่ไหนหรือว่าคุณเป็นคนสำคัญนะคะเป็นคนพิเศษนะคะ มากกว่าคนอื่นแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเพราะขึ้นไพ่7ถ้วยเนี่ยนกรู้สึกว่าเขาอาจจะมีช้อยหรือตัวเลือกก็ได้นะแต่ต่อไปเนี้ยคือเหมือนเขาอะรู้แล้วนะคะรู้ใจตัวเองแล้วเขาจะไม่ลังเลแล้วแล้วเขาก็จะเลือกหรือว่าตัดสินใจนะคะที่จะชัดเจนกับคุณสักทีนะ มีพลังงานของชาวธนูนะคะ The Tower นะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ จบกันไปแล้วหรือว่าเงียบหายกันไปแล้วนะคะนะแล้วเขาอ่ะก็คือแบบ กลับมานะ อาจจะกลับมาในวันที่คุณแบบเข้มแข็งแล้วก็ได้นะคะนะ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่า จะมีจุดเปลี่ยนนะขึ้น The High Priestess นะคะราชินีพระจันทร์นะก็คือก่อนหน้านี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ ไม่ชัดเจนนะหรือบางท่านบางคนคือมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันแล้วแหละแต่ไม่ชัดเจนใช่ไหม ขึ้น The Tower มันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเลยอะค่ะเหมือนเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะ ล้มล้างสิ่งเก่าแล้วก็มีการ เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นอะไรประมาณนี้เนาะ พูดไปก็จะซ้ำจะวนนะคะเดี๋ยวขอดูว่าไพ่อยากแนะนำอะไร ให้กับคุณนะคะเพราะว่าไพ่ขึ้นมาประมาณนั้นอยู่แล้วเนาะ ไพ่อยากแนะนำอะไรให้กับคุณบ้างคะ คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรให้กับคุณคะ คือจริงๆไพ่ของคุณขึ้นมาเนี่ยพลังงานก็คือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะไม่ว่าคุณจะเจออะไรนะคะ คุณเอาอยู่นะตอนนี้อาจจะติดขัดอาจจะเจอปัญหาเจออุปสรรคนะคะความสัมพันธ์มันนิ่งๆหรือว่ามีการเงียบนิ่งหายกันไปละแต่จริงๆไพ่บอกว่า ความสัมพันธ์นี้มันยังมีความหวังนะ คุณจะมีความหวังแล้วก็มีโอกาสในความสัมพันธ์นี้นะ The Sun น่ะก็คือสิ่งที่ดีอะค่ะจะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะคะ ความสุขความสมหวังอะไรอย่างเงี้ยที่คุณจะได้รับนะคะต่อให้ตอนนี้จะเป็น The Hangman เนาะมันดูติดขัดมันดู อึดอัดทำอะไรไม่ได้นะตอนนี้ก็จริงแต่ใช่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นอย่างนี้ตลอดไปไม่ใช่นะคะเนาะมันก็จะดีขึ้นอยู่แล้วนะ ดีขึ้นจากการพยายามของคุณด้วยนะขึ้น Strength นะคะนะ ขอดูค่ะว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรให้กับคุณบ้างคะ The Chariot นะคะ คนคนนี้เขาถ้าเขาเลิกกับคุณไปแล้วนะคะหรือหันหลังให้กับคุณไปนะคะ เขาไม่สามารถที่จะ move on จากคุณได้นะด้วยความดีของคุณ ก็เกี่ยวนะคะความอ่อนโยนนะคะความดีงามอะไรอย่างเงี้ยนะ คือไพ่บอกว่าที่เขาเคยไปจากเรานะคะหรือหายไปเงียบไปไม่ได้สานต่อความสัมพันธ์นี้อาจจะด้วยความที่ เขาลังเลเขาสับสนนะคะนะ เขาแบบไม่แน่ใจในตัวเองหรือเขาโลเลนั่นเองนะคะ ก็นะ ไพ่บอกว่าคุณไม่ต้องกังวลใจนะคะถ้าคุณรอคนคนนี้กลับมายังไงเขาก็กลับมาอยู่แล้วนะคะคุณไม่ต้องทำอะไรเลยคนคนนี้เขาจะเป็นฝ่ายกลับมาหาคุณเองนะคะ เพราะว่าเขายังรักคุณอยู่ค่ะ The Lover แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณและเขานะ มีพลังงานของเนื้อคู่ขึ้นมานะคะหลายรอบแล้วนะ นกมองว่าเนี่ยดูสิโอ้โหขนลุกเลยนะคะสี่ไม้ The Lover นะ The Sun Strength นะคะ The Empress นะโอ้โห Judgment แน่นอนนะคะ คู่กันแล้วนะก็ไม่แคล้วกันอย่างที่บอกไปก็คือ เหมือนคลิปราศีอะไร <laughs> สักคลิปหนึ่งอะนะที่บอกว่าคู่กันแล้วไม่แคล้วกันนะมันเหมือนกับ ถ้าคนมันใช่อะค่ะมันก็ใช่นะแต่ แต่ละความสัมพันธ์มันก็ กว่าจะสมหวังนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องราวนะคะ ของแต่ละคู่ที่ไม่เหมือนกันนะ รวมถึงคู่ของคุณด้วยนะคะ รู้สึกว่าบางทีอ่ะการที่เขาไม่มีเราก็ทำให้เขาอ่ะ ฟังเสียงหัวใจของเขาได้ชัดเจนขึ้นนะคะ ว่า เขารู้สึกยังไงกับเรากันแน่นะคะ การที่ไม่มีเราเขารักเราไหมอะไรไหม เวลาคนนะคะ เวลาที่ได้อยู่ด้วยกันน่ะ มันไม่ค่อยแบบความรู้สึกมันไม่ชัด แต่เวลาที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันน่ะ ความรู้สึกต่างๆที่มีก็จะชัดเจนขึ้นนะคะ รวมถึงคนคนนี้ด้วยนะคะ นกรู้สึกว่า เขาอะ จะรู้ใจตัวเองนะคะ ว่าคุณเนี่ยแหละคือคนที่ ดีที่สุดสำหรับเขานะคะ ใจดีใจกว้างนะ แล้วก็เป็นคนที่แบบว่าเห็นคุณค่าในตัวเอง แล้วเขาก็แบบ รู้แล้วแหละนะว่าเขาไม่สามารถที่จะเสียคุณไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะไพ่บอกว่า ถ้าคุณยังไม่ปิดใจกับเขานะคะ คนคนนี้ คุณก็เปิดโอกาสให้กับเขาได้ เพราะยังไงเขาก็จะกลับมาอยู่แล้ว โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ นะ คนคนนี้อาจจะเคยไม่ชัดเจนกับคุณนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ การกลับมาครั้งนี้นะ เขาจะชัดเจนแล้วมันขึ้นสี่ไม้อะเนี่ย ดูสิคะ เป็นไพ่ของการแบบอาจจะคบหากันแบบจริงจัง หรือบางท่านบางคนถึงขั้นแบบ มั่นหมายแต่งงานกันไปเลยนะคะ ใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันเนาะ ตามหน้าไพ่เลยนะคะ ก็ขอบคุณมากมายเลยนะคะ ทุกการรับชมรับฟังนะ ใครสนใจเช็คดวงส่วนตัวนะคะ ก็ สามารถแอดไลน์มาได้นะคะ ตาม ID Line ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ด้วยนะคะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ